ผมใช้ไก่เหนียว มันจะเคี้ยวได้น้ำหนักอร่อยจริงอันนี้ชัวร์รับกันเลย สีสันอาจจะไม่น่ารับทานหน่อยแต่ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยไก่ผัดตะไคร้
อร่อยที่สุดในสามโลก
สวัสดีครับ เอฟ ซี และเพื่อนมังกรไฟแล้วก็เพื่อนใน Facebook ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมกับผมประกิตครับผม
หนิงค่ะ
ก็วันนี้ก็กลับมาทำกับข้าวสไตล์คนเชียร์บอลนะครับสไตล์บ้านๆ เหมือนใครมั่งไม่เหมือนใครมั่งก็ทำนะสไตล์คนเชียร์บอลนะครับผมก็วันนี้ก็จะทำก็ได้ ไก่มานะครับ ก็ อันนี้ใส่ตับด้วยที่บ้านชอบตับก็ขาดตับไม่ได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะทำไก่ผัดตะไคร้เมนูง่ายนะครับอร่อยชัวร์นะครับวันนี้ไม่รู้จะทำอะไรก็อย่างเงี้ยง่ายสุดละนะครับก็เอาทำให้ดูแล้วมันหอมนะครับหอมตะไคร้หอมเราใส่กะปิด้วยหอมกะปิด้วยนะครับก็เหมือนเดิมครับให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามที่ YouTube ให้ด้วยแล้วก็อย่าลืม อ่า เอ่อกดกระดิ่งนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวก็ไปดูเครื่องปรุงกันเลยเดี๋ยวพูดมากแต่คลิปยาวอีกนะครับผมไปดูเครื่องปรุงกันเลย ครับผมเครื่องปรุงก็จะมีตะไคร้สี่ต้น กระเทียมห้ากลีบนะครับแล้วก็พริกแดงจินดาสัก สี่ห้าเม็ดก็ตามชอบเลยอันนี้ก็ใบมะกรูดสักห้าใบ แล้วก็เป็นพริกไทยหนึ่งช้อนชาแล้วก็เป็นอ่ากะปิ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมแล้วนี่ก็เป็นน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็เป็น ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเครื่องปรุงก็มีเท่านี้แต่อร่อยนะครับก็เดี๋ยวไป จัดการทำกันเลย ขั้นแรกก็ โขลกพริกไทยก่อนนะครับ ไทยโขลกได้ประมาณนี้ไม่ต้องละเอียดมากนะครับก็ ใส่นี่ไปเลยพริกนะครับอันนี้ก็ตามชอบ กระเทียมห้ากลีบ แล้วก็ตะไคร้ตะไคร้ไม่ต้องใส่หมดนะครับใส่ไปครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะใส่ตอนหลังอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้มีความหอม ครับ ก็ใส่ไปครึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นก็โขลก โขลกหยาบๆ ได้หยาบๆประมาณนี้ก็ เติมกะปิลงไปนะครับ อันนี้ช่วยหอม แล้วก็โขลกให้เข้ากัน แค่นี้เดี๋ยวเราก็ไปผัดกันเลย ครับผมก็มาเริ่มกันเลยนะครับก็ใส่น้ำมันไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ นะครับผม พอน้ำมันร้อนแล้วเครื่องที่เราโขลกไว้นะครับเครื่องที่เราโขลกไว้ก็ใส่ลงไปเลยผัดให้หอม พอหอมดีแล้วเราก็เอาไก่นะครับก็ใช้มือนะครับ ใส่ใส่ลงไปเลย ล้างมือให้สะอาดก่อนทำอาหารทุกครั้งนะครับ แล้วก็ผัด ตอนนี้ก็จะฉุนหน่อยครับ เพราะจะได้ฉุนเครื่องเทศ เดี๋ยวเราก็เติมซีอิ๊วขาว นะครับ สองช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะเพิ่มความหวานถ้าใครจะชอบหวานนะติดหวานนะใส่น้ำตาลนิดนึงอ่าแต่ที่บ้านไม่ไม่ไม่ติดหวานเท่าไหร่ แล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนแล้วก็ชิมอีกทีหนึ่งใส่ไปหนึ่งช้อนก่อนนะครับผม หลังจากนั้นก็เติมน้ำล้างครกลงไปเพื่อเคี่ยวไก่ให้สุกนะครับผม เพราะไก่ ถ้าไก่บ้านก็จะต้องเคี่ยวนานหน่อยนะครับผมอันนี้เป็นไก่เหนียว ครับนี่เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับจนน้ำเกือบแห้งนะครับผมเพราะว่าถ้าเราใช้ไก่บ้านหรือไก่เหนียวเราต้องเคี่ยวนานหน่อยนะครับพอน้ำเกือบแห้งแล้วเราก็ มาปรุงรสชิมรสกันอีกทีหนึ่ง ครับหลังจากเราเคี่ยวมาจนเกือบแห้งแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ ใส่ใบมะกรูดไปเลยสักสี่ห้าใบนะครับผมแล้วก็ตะไคร้ที่เราเหลือไว้ครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มความหอม แล้วเราก็ผัดไปสัก สองสามนาทีนะครับให้กลิ่นหอมมัน หอมมากขึ้นนะครับผม แค่นี้ ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็ไปใส่จานเตรียมเสิร์ฟกันเลย ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนู ไก่ ผัดตะไคร้ นะครับนี่ครับก็ กลิ่นหอม น่าชวนรับทานนะครับแล้วก็สีสัน ก็ไปชิมกันเลยดีกว่าครับผม ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูไก่ผัดตะไคร้นะครับ หอมมากเลยหอมหอมไอ้ตะไคร้แล้วก็หอมใส่กะปิด้วยใส่กะปิไปนิดนึงนะครับ ก็หอมหอมเนี่ยชวนชิมแล้วต้องชิมเลยนะครับผมก็ชิมกันเลย ผมใช้ไก่เหนียว มันจะเคี้ยวได้น้ำหนัก แต่ถ้าคน กลัวนี่ก็เคี่ยวให้เปื่อย หรือไม่ก็ใช้ไก่อ่อนก็ได้ แต่นี้ผมชอบไก่เหนียวนะครับ หอม หอมกะปิหอมตะไคร้ เป็นเมนูง่ายๆเอง ไม่รู้จะทำอะไรกินเนี่ย เป็นกับแกล้มก็ได้ เป็น อ่าข้าวก็ได้ อร่อย อร่อยจริงอันนี้ชัวร์รับกันเลย สีสันอาจจะไม่น่ารับทานหน่อยแต่ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย อย่างเนี้ย เหมือนเดิมครับ เอามาฝากกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆ ก็ เดี๋ยวก็จะมีคลิปใหม่ๆดีๆมาเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ผมสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ